วันนี้เราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของการแนะนำการหวีขนน้องปอมที่ถูกต้องอ่า สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอานะครับ แล้วก็น้องสไปร์นะครับคนเดิมนะครับห่างหายกันไปนานแต่ว่าวันนี้เราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของการแนะนำการหวีขนน้องปอมที่ถูกต้องอ่าหลายคนเลี้ยงน้องปอมแล้ว แต่ยังเลือกใช้หวีอุปกรณ์ต่างๆไม่ถูกต้อง คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าเราจะดูแลขนยังไงไม่ให้ขนเสีย ขนน้องหมามีกี่ชั้น ต้องหวียังไงถึงจะถูกต้องหวียังไงไม่ให้ทำให้ขนพัง ขนฟีบขนฟูสวยต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับนี่จะบอกเลยว่าวิธีการหวีขนสุนัขนะครับ สายพันธุ์ปอมเนี่ยก่อนอื่นเราต้องฝึกให้น้องยืนโต๊ะให้เป็นนะครับ มันจะง่ายต่อการทำงานมากๆ แต่ถ้าบ้านไหนไม่ถนัดก็โอเคอุ้มๆกันก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องในเวอร์ชั่นตัวโตก่อนนะครับผมน้องโตก่อน นี่เราจะหวียังไงเดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ เราจะมีอะไรบ้างนะครับผม อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับสำหรับที่ฟาร์มของเราเลยนี่สเปรย์พอยตันนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ฉีดก่อนหวีทุกครั้งสองนะครับผม หวีแบบนี้หวีแปรงสปาของเรา อันนี้ก็เป็นแบรนด์ heropom เหมือนกันนะครับ สามหวี slicker ครับผมตัวนี้ อันนี้ก็แบรนด์ heropom เหมือนกันนะครับใครอยากได้สินค้ากดสั่งได้นะครับหวีซี่สแตนเลสครับไว้ตีขนมา เราจะเริ่มก่อนอื่นเนาะเราก็จะใช้ตัวนี้ก่อนครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ชั้นขนก่อนนะครับ เมื่อกี้สไปเขาฉีดสเปรย์ไปแล้วนะครับ ฉีดสเปรย์ไปก่อนเลยได้นะครับ เราจะเคลียร์หวีอย่างนี้ทีละชั้นเห็นไหมการจับหวีจับยังไงอะสไปโชว์มือซิอ่าจับแบบนี้นี่มันก็ต้องมีเอานิ้วชี้มาดันๆตรงนี้หน่อยเพื่อให้ control แรงน้ำหนักได้เพราะว่าเราจะไม่จับแบบตรงก้านเขาแล้วเหวี่ยงนะครับ มันจะมีแรงเหวี่ยงแล้วมันจะทำให้บางทีเราดึงเส้นขน ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าเราจะหวีทีละชั้นนะครับหวีทีละชั้นทีละชั้นก่อนแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหม จุดไหนถ้ารู้สึกว่าหวียากหรือขนดูแห้งดูสากนะครับ ให้ลงสเปรย์ก่อนแบบนี้นี่ ฉีดสเปรย์ลงไปก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ลูบๆหวีๆได้เลยนะครับสเปรย์ตัวนี้จะช่วยบำรุงเส้นขนด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการหวีขนให้ง่ายมันเหมือนการไปเคลือบเส้นขนแล้วหวีขนง่ายแล้วขนจะไม่พันกันนะครับผม อ่าเราหวีทีละ layer ทีละชั้นนะครับ ค่อยๆตีขึ้นตีขึ้นแบบนี้ แนะนำว่าให้ใช้หวีแปรงแบบนี้ก่อนเพราะว่าตัวหวีแปรงสปาจะแตกต่างกับหวี slicker หลายบ้านใช้หวี slicker คือตัวนี้มันจะเอาไว้แต่งหน้าขา เคลียร์ขนบริเวณที่พันกันเป็นก้อนนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าตีตามตัวเนี่ยโดยปกติใช้แบบนี้ก่อนนะครับ ใช้หวีแปรงสปาตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นแปรงๆไปก่อนนะครับ เป็นพินบัตรแบบนั้นไปก่อนนะเพราะเนี้ยจะดึงเส้นขนและทำให้ขนเสีย ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายบ้านเอาพาน้องไปอาบน้ำแล้ว เห็นว่ามีการหวีขนน้องมาโอ้โหเป็นขนอ่อนๆเยอะมากเลยนั่นคือการหวีขนชั้นในให้หลุดออกที่เป็นสีอ่อนๆพอขนชั้นในออกไปหมดน้องจะไม่พองแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยแค่ตีขนแบบนี้ขนมาแล้วส่วนด้านหางเห็นไหมครับเราจะลงสเปรย์อีกรอบหนึ่งก็ได้ฟืบฟืบฟืบอ่าหน่อยหนึ่งนี้ นะครับอ่าอ่าหวีก้นให้ดูหน่อยอ่ะสเปรย์โชว์ด้านก้น ก้นน้องหมานะครับไม่ควรไปไถขนรูก้นให้เห็นรูนะครับไม่ควรไปไถเปิดรูก้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราควรที่จะให้มีขนตรงนี้เพราะว่าขนตรงนี้เป็นบริเวณที่เป็นขนสองชั้นที่เป็นขนสำลีถ้าเราไปเปิดขนตัดสั้นขนอาจจะช็อตตั้งแต่บริเวณก้นแล้วขนสะโพกตรงนี้หายได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มีขนแบบนี้อยู่แล้วเล็มเป็น curve คำว่าเป็น curve ดูยังไงเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับดูจากด้านข้างแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย เล็มเป็น curve ลงมาแบบนี้เท่านั้นนะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับอ่าหวีอ่าเคลียร์ตรงบริเวณขนตัวขนอะไรหน่อยอันนี้เราจะใช้หวี ซี่สแตนเลสเป็นตัวเก็บงานอีกรอบหนึ่งบริเวณหน้าบริเวณคอนะครับอ่าเดี๋ยวหันหน้าให้ดูหน่อย อ่าเนี่ยบริเวณหน้าบริเวณคอตรงนี้ใช้หวีซี่สแตนเลสสแตนเลสได้อ่า หวีแบบนี้ได้นะครับ แค่นี้เองคือถ้าเราใช้ตัวสเปรย์ฉีดทุกวันหวีขนด้วยแปรงเอ่อสปาตัวนี้ด้วยหวีซี่สแตนเลสแบบนี้ทุกวันนะครับทุกอย่างก็จบเลยขนน้องก็จะไม่ไม่ไม่พันกันนะครับผมแต่ถ้าเคสแก้ขนพันกันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับส่วนวันนี้เราจะมาสอนการหวีขนที่ถูกวิธีแบบนี้นะครับ เห็นไหมตีแบบนี้แล้วขนที่เสียเนี่ยเห็นไหมขนที่เสียเท่านั้นที่จะหลุดออกมาที่จะติดหวีออกมานะครับผมขนที่ไม่เสียจะไม่จะไม่หลุดนะครับ ฟินเลยเห็นไหมน้องจะไม่เกลียดการหวีแล้วจะอยู่นิ่งมากสังเกตไหมครับสังเกตว่าน้องเขาจะไม่เกลียดการหวีขนเลยแล้วเขาจะอยู่นิ่งมากเพราะว่าเรามีตัวช่วยครับตัวสเปรย์ตัวหวีที่ใช้หวีที่ถูกต้องทีนี้ขนที่เสียมันจะติดมากับหวีนะเดี๋ยวเราดูนะแต่ขนที่ไม่เสียจะไม่ได้ดึงออกมาเลยเพราะเราไม่ได้หวีจนใช้แรงมากเกินไป อ่าเห็นไหมครับจัดแต่งทรงเราเน้นให้แบบตรงนี้พองๆนะครับตรงหางไปข้างหน้า นะครับตรงนี้ลงอ่า สวยมากนะครับนี่เห็นทรงชัดเจนอ่ะขอด้านข้างหน่อยบัมบี้วันนี้นายแบบของเราคือน้องบัมบี้ครับ นะครับนี่หวีแค่นี้เองง่ายมากๆเลย ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยาก อ่าเป็นการหวีน้องตัวโต วิธีการหวีโดยใช้หวีซี่สแตนเลสนะครับเทคนิคคือทิ่มแล้วถอยออกมาแบบนี้ คือการตีขนนะครับไม่ใช่การหวีแล้วดึงกระชากแบบนี้คือผิดนะครับหวีแล้วดึงกระชากแบบนี้น้องจะเจ็บการหวีคือการทิ่มขนแบบนี้เข้าไป นะครับทิ่มแล้วถอยทิ่มแล้วถอยแบบนี้ อ่าทิ่มแล้วถอยทิ่มแล้วถอยแบบนี้แค่นี้พอ ทิ่มเข้าไปครับหวีตัวนี้ความยาวของซี่หวีมันยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นมันจะ ช่วยนะครับผมหวีเนี่ยเขาจะไปทิ่มจนถึงขนชั้นในจะทำให้ขนชั้นในไม่พันกัน แต่ขนที่เสียของน้องเนี่ยที่ติดกันอยู่ข้างในที่อนาคตอาจจะพันเนี่ยจะติดมากับหวีโดยอัตโนมัติแต่จะไม่ทำให้ขนที่ดีอยู่แล้ว หายไปนะครับ จะไม่ทำให้ขนที่ดีอยู่แล้วหายไปนะ อืมเห็นไหม นี่ ขนที่เสียของน้องนะครับ เป็นแบบนี้ อ่าแล้วก็เก็บออกไปอ่าเสร็จแล้วแล้วตัวก็จะหอมด้วยนะครับผมอ่ะนี่คือเทคนิคนะครับสิ่งที่ต้องมีสเปรย์พอยตันนะครับหวีซี่ slicker เนี่ยผมจะใช้เมื่อตอนมาหวีช่วงต้นขาของเขาแบบนี้ นะครับมาใช้หวีช่วงต้นขาของน้องนะครับแบบนี้ อ่าหวีช่วงต้นขาของน้องแบบนี้หน้าขาอะไรอย่างเงี้ยเก็บรายละเอียดแบบนี้นะครับหรือว่าตรงไหนที่มีปมก็จะใช้ตัวนี้สะกิดแต่ว่าสิ่งที่ใช้ประจำเลยคือหวีแปรงสปาแล้วก็หวีซี่สแตนเลสนะครับใช้คู่กันแบบนี้นะครับในแต่ละจุดละส่วนไหมแค่นี้ลูกของเราก็หล่อแล้วนะครับโอเควันนี้ฝากเทคนิคนี้ไว้นะครับสำหรับการดูแลขนหวีขนง่ายๆนะครับ ทำเองที่บ้านได้สำหรับใครที่เลี้ยงน้องปอมอยู่นะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆถ้าอยากจะได้ก็สั่งกับ heropom ก็ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนี่ตามทิศทางทรงแบบนี้นี่คือทรงที่ถูกต้อง ไม่แนะนำให้ตัดทรงที่เป็นทรงตุ๊กตาทรงหมีทรงบูแบบนั้นเพราะหนึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะขน short black skin ไม่แนะนำให้ไถเปิดรูก้นนะครับไม่แนะนำให้ไถขนบริเวณท้องรอบกระจูน้องเพราะเดี๋ยวขนตรงอกก็จะหายตามไปนี่คือสิ่งที่ต้องระวังในสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนครับโอเค วันนี้ผมกับสไปซ์ก็ต้องลากันไปแล้วใช่ไหมสไปซ์หวีง่ายไหมสไปซ์ใช้สเปรย์พอยตัน
หวีง่ายมากครับ มันทำให้ขนน้องเขาลื่น
นี่ ใช่อ่ะ feeling จากคนที่ใช้เป็นยังไงฉีดแล้วเหนียวหรือเปล่าต้องถามก่อน
ไม่เหนียวครับผม ไม่เหนียวเลย
อืมไม่เหนียวฉีดแป๊บหนึ่งคือตัวเนี้ยฉีดพ่นแป๊บเดียวลูบนับหนึ่งถึงสิบความเหนียวหายไปเลยนะครับไม่เป็นน้ำมันไม่ใช่ oil นะตัวนี้ไม่ใช่ oil ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสูตรเฉพาะของ heropom นะครับโอเควันนี้ก็ลากันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลขน ของน้องแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ